เราจะพัฒนา และออกนโยบายที่เป็นรูปธรรม เพราะเราพร้อมหมดแล้วค่ะ เรามั่นใจว่าเราสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงประเทศไทย ที่เป็นประเทศที่เต็มไปด้วยหนี้
My name is Kim Namjoon.
มองไม่เห็นโอกาส ความหวังก็เหมือนจะหาไม่เจอ ให้กลายมาเป็นประเทศที่หาเงินได้ง่าย มีแต่ความหวังที่สามารถกลายเป็นจริงได้ และไม่ต้องสิ้นหวัง เหมือนทุกวันนี้ค่ะ คนไทยยังมีศักยภาพอีกมากมาย เรามาร่วมกันค้นหา มาร่วมกันพัฒนา และให้โอกาสคนไทยเหล่านี้ ว่าเราถนัดอะไร อยากพัฒนาศักยภาพอะไรนำศักยภาพเหล่านั้นมาเจียระไนให้กลายเป็นเพชรที่ส่องแสง จนคนทั้งโลกมองเห็นคุณค่าค่ะ มาช่วยกันสร้างเศรษฐี ไม่ให้มีแค่หยิบมือเดียวเหมือนในปัจจุบัน แต่ให้มีกันเยอะๆมากมาย นั่นก็คือการสร้างความมั่งคั่งให้กับประเทศไทยได้กลับมามีศักดิ์ศรีอีกครั้งค่ะ เราจะสนับสนุน คนไทยในทุกรูปแบบ โดยที่ไทยทำไทยใช้ ไทยฉลาด ไทยเจริญค่ะ เรามั่นใจนะคะ ว่าถ้าพรรคเพื่อไทย ได้มีโอกาสบริหารประเทศ ถึง 8 ปีเช่นนี้
Because the American Music Award goes to
เราจะ ไม่มีทาง เห็นปรากฏการณ์คนอยากย้ายประเทศค่ะ มากไปกว่านั้น คนที่ย้ายไปอยู่ต่างประเทศ จะอยากกลับมาสร้างความมั่งคั่ง สร้างความเจริญ อยากจะกลับมาพัฒนาประเทศของเรา Reverse Brain Drain เป้าหมายต่อไป ของพรรคเพื่อไทย เราต้องแลนสไลด์ค่ะ เราต้องได้อำนาจรัฐทุกสิ่งที่ ได้กล่าวมาข้างต้น จึงจะเป็นจริงได้ เราจะทำทุกอย่างให้เป็นรูปธรรม หลังวันที่รัฐบาลประกาศ ยุบสภาค่ะ